อันสุดท้ายสีทองไหมโอ้ยังไม่ครบสิบเอ็ดอันอีกเหรอพี่ เฮ้ยฝัดสีทองว่ะอันนี้สิบเอ็ดพอดี hot oil ไหมต้อง เพื่อนๆสามารถรับชมการไลฟ์สด stream ผ่านทางเพจ SoNuKu Gamer อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ
SWORD ART ONLINE: Integral Factor link スタート。
สวัสดีแฟนๆชาว SAOIF นะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆชาว เอส เอ โอ ทุกๆท่านนะครับผมขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Sword Art Online Integral Factor นะครับหรือ Sword Art Online ของเรานี่เองนะครับผมอยู่กับผม SoNuKu Gamer นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำระบบ การเสริมพลังอาวุธนะครับผมและชุดนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เข้ามาได้ประมาณสักเดือนเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมก็ได้มียูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะได้ทำไปบ้างแล้วนะครับแต่นี่ผมก็มา ทำให้สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับที่ ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้ศึกษาเนาะอันนี้ผมก็กรองมาให้เบื้องต้นก่อนนะครับผม สำหรับระบบนี้นะครับระบบนี้เป็นระบบเสริมพลังอาวุธนะครับหรือที่เรียกว่า Equipment refinement นะครับผมก็คือระบบการเสริมพลังอาวุธ ที่จะขอแบ่งแยกย่อยเป็นสามระบบใหญ่ๆนะครับสำหรับ option นี้แล้วกันเนาะ option ในการเสริมพลังอาวุธนี้จะแบ่งออกเป็นสามระบบใหญ่ๆนะครับโดยระบบที่หนึ่งคือระบบการเปิดช่องและก็การปลดล็อกช่องนะครับระบบที่สองคือการสร้างหินหาจากไหนทำยังไงนะครับระบบที่สามคือการยัดหินเข้าไปในช่องนะครับ ซึ่งหินแต่ละอย่างก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอันนี้เดี๋ยวต้องไปศึกษากันต่อนะครับผมเบื้องต้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องของระบบที่หนึ่งก่อนคือการระบบการเปิดช่องและระบบการปลดล็อกช่องนะครับ โดยปกติแล้วระบบการปลดล็อกช่องนะครับเราสามารถเปิดช่องอาวุธของเราให้เป็นสามช่องได้โดยปกติแล้ว ช่องอาวุธของเรานะครับ โดยที่เป็นอาวุธตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลเก้าสิบหกเนี่ยจะจะเปิดช่องจะเปิดช่องให้เราอยู่แล้วทั้งหมดสามช่องนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปิดช่องเพิ่มนะครับแต่แต่ถ้าเป็นอาวุธ ที่เราสร้างจากบอสหรือที่ผมเรียกว่าอาวุธในตำนานเพราะมันทำโคตรนานนะครับ ก็คือมันจะมีมาให้ช่องเดียวซึ่งการจะเปิดให้มันครบสามช่องเนี่ยนะครับผมเราจะต้องทำให้ได้เงื่อนไข achievement ในการเปิดช่องก่อนนะครับซึ่ง การเปิดปลดล็อกเงื่อนไข achievement เนี่ยเราจะต้องมีหิน เราต้องมีหิน Intercellary Hot Ore หนึ่งเม็ดในตัวนะครับ แล้วเราจะปลดล็อก Achievement แบบนี้แบบในคลิปเลย อ่า นี่ไง มันต้องอ่านว่าอะไร Inten Inten Intensive Intensive Oil อันนี้ก็คือขึ้น เอ่อ พอเราได้ complete rate หมายถึงว่าอันนี้คือเราสำเร็จ achievement ที่เราได้เนี่ยหนึ่งเม็ดมาแล้วนะ นะครับ หลังจากที่เรากดรับ achievement เรียบร้อย อาวุธในตัวของเราจะเปลี่ยนจาก หนึ่งช่องเป็นสามช่องนะครับผมที่จะเป็นอาวุธในตำนานเนาะจะมาเรียบร้อยเข้าเงื่อนไขนะครับ ต่อมานะครับผมต่อมาเป็นการปลดล็อกช่องอาวุธด้านในนะครับ ที่เราจะยัดหินเข้าไปเนี่ยเราจะปลดล็อกยังไงนะครับ ก็ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ แนะนำให้มาที่ชั้น สี่สิบแปด เนาะเวลาปลดล็อกช่องอาวุธ อาวุธแล้วก็ชุดนะครับ แนะนำให้มาที่ชั้น สี่สิบแปด คือชั้นที่มีน้องลิสเบธยืนอยู่นะครับผม โดยการปลดล็อกช่องอาวุธเนี่ยขอแบ่งเป็นสองแบบคือแบบที่หนึ่ง การปลดล็อกช่องอาวุธแบบทั่วไป สอง การปลดล็อกขั้นอาวุธในตำนานหรือระดับสูงนะครับผม โดยอันดับแรกคือการปลดล็อกช่องอาวุธระดับทั่วไป เราจะใช้ Red Hot Oil ไม่ใช่ Oil Red Hot Ore นะครับผม เราจะใช้ Red Hot Ore ที่ drop จากกระต่ายขาวแบบนี้ เรามาดูกัน เราก็เข้ามาในส่วนของหน้าการปลดล็อกช่องอาวุธนะครับ ซึ่งเบื้องต้นผมได้ปลดล็อกไปบ้างแล้วนะครับ มาดูกัน อ่ะ อันนี้คือการปลดล็อกอาวุธระดับทั่วไปนะครับ ซึ่งช่องแรก ช่องแรกนะครับ ซึ่งช่องแรกนะ ซึ่งช่องแรกนะครับ เราจะใช้เนี่ยครับ red red hot ore หนึ่งก้อนนะครับ ช่องที่สองเราจะใช้ทั้งหมดสองก้อน แล้วก็ช่องที่สามเนี่ยสามก้อน ซึ่งผมได้ทดสอบการปลดเรียบร้อยแล้ว แต่ช่องที่สามเนี่ยผมไม่ได้ปลดเพราะมันเปลืองนะ เพราะว่าเราต้องหา red hot ore เนี่ยจากกระต่ายขาว ซึ่งสุ่มเกิดภายใน map ทุก map นะครับ ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งยันชั้นสุดท้ายเลยนะครับผมสอง ในส่วนของระดับสูงระดับตำนานนะครับ เราจะต้องใช้หินทั้งหมดสามชนิดได้แก่ ช่องแรกคือ Red Hot Ore ก็คือใช้กับกระต่ายขาว ซึ่งหาได้ค่อนข้าง ยากนิดหน่อยแต่ไม่ยากมากนะครับ อันที่สอง ช่องที่สองนะครับที่เราต้องปลดนะ เราต้องใช้เอ่อ Scorching Scorching Hot Ore ซึ่งหาได้จากกระต่ายเหมือนกัน หรือหาได้จากลิทเบ็ดนะครับซึ่งในส่วนของลิทเบ็ดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเนาะว่ามีมันเป็นเป็นเป็นในส่วนของสายเปเนาะก็คือหาได้จากกระต่ายที่ผูกโบแดงแบบนี้ อ่าในส่วนของช่องที่สามก็คือใช้ในส่วนของ Intercellary Hot Ore ก็คือ หินก้อนก่อนหน้านี้ที่ผมให้เพื่อจะปลด Achievement เปิดสามช่องถูกไหมครับก็คือหาได้จากกระต่ายราชาหน้าตาแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่ากระต่ายโบแดงแล้วก็ราชา หายากมากครับซึ่งโอกาสเจอก็น้อยแล้วประเด็นคือชอบหนีแล้วถึกมากคือถ้าเราเจอเนี่ยสมมุติถ้าเราเห็นนะครับอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปหามันคือเราเห็นละเราเห็นมันอยู่แล้วอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปหามันนะครับ สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปตีนะอาจจะตีมันไม่ตายนะแนะนำให้เรียกเรียกเพื่อนหรือเรียกใครในกลุ่มที่เรารู้จักเล่นด้วยกันเนี่ยเราเลือกเลือกให้มาลุมตีก่อนซึ่งเบื้องต้นอ่ะผมก็ยังไม่มีนะเพราะผมยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะผม ส่วนวิธีการหานะครับหินทั้งสามชนิดเนาะ วิธีการหาหินทั้งสามชนิดนะครับหนึ่ง Red Hot Ore เราหาได้จากกระต่ายขาวนะครับสอง Scorching Hot Ore เราหาได้จากกระต่ายผูกโบสีแดงนะครับผมแล้วก็ เอ่อ Intercellary Hot Ore เราหาได้จากกระต่ายราชานะครับซึ่งหินทั้งสามส่วนเนี้ยเรามีวิธีในการหาก็คือเราหาจากร้านค้าของ Lisbeth นะครับไปที่ shop เนาะ แล้วก็มาที่ item นะครับ นี่เลยครับผม Lisbeth Smith Shop กดเข้าไปเลย ราคาสูงสุดอยู่ที่ สองพัน แล้วก็ สองพัน เนี่ยจะการันตีด้วยนะซึ่งการันตีของมันอ่ะผมบอกเลยนะก็คือมีโอกาสได้ Red Hot Oil Scorching แล้วก็ Intercellary Hot Oil นะครับผม ผมจะออยเลยเลยเป็นน้ำมันตลอดเลย Hot Oil นะครับแต่แต่มีแต่นะการันตีเขาก็มีออก rate หินนะครับสีทองเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าหินสีทองเยอะมากนะครับผม มาดู rate กัน rate drop ก็เท่ากับการ drop skill นะครับส่วนการันตีก็ดูครับผม มีโอกาสได้ Red Hot Ore ศูนย์จุดสี่ มีโอกาสได้ Scorching Hot Ore ศูนย์จุดสาม มีโอกาสได้ Intercellary Hot Ore ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด คือเท่ากับอื่นๆนะ ซึ่งล่าสุดที่ผม drop ได้มานี่คือแบบ ก็เปิดได้มานี่คือแบบฟลุกอะฟลุกโคตรๆนะครับโคตรฟลุกเลยนะครับผมฟลุกจริงๆอ่าเบื้องต้นนะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ อี พี แรกก็คือการ เปิดช่องอาวุธและปลดล็อกช่องอาวุธนะครับถามว่าปลดล็อกเอามาทำอะไรก็เอามาใส่หินเนี่ยนะครับ เวลาเราจะถอดใส่หินนะครับสำหรับ สำหรับนะบอกก่อนนะสำหรับอาวุธทั่วไปที่ระดับตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าสิบหกนะครับเราสามารถทำในตัวได้เลยโดยกดที่เมนูแล้วก็มาที่ item นะครับแล้วก็ Enchant and Trade นะครับผมแล้วก็มาที่ เอ่อ Enchant นะ Equipment เนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะสำหรับอาวุธธรรมดานะครับอย่างเงี้ย เราสามารถจับใส่ได้เลยนะถ้าเป็นอาวุธธรรมดาเนาะเราใส่ในตัวใส่และถอดในตัวได้เลยนะครับไม่ต้องแบบว่าไปหาน้องดิสเบตนะเราสามารถจับใส่ได้เลยนะครับกดใส่ได้เลย กดใส่กดถอดที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับอาวุธธรรมดานะครับ กดใส่กดถอดที่ไหนก็ได้นะครับย้ำว่าที่ไหนก็ได้แต่ ย้ำนะครับแต่แต่ถ้าเป็นอาวุธในตำนานหรืออาวุธบอสเนี่ยที่เรียกกันอาวุธในตำนานอาวุธบอสที่มันทำยากๆเนี่ยเราไม่สามารถมาทำในตัวนี้ในที่ไหนก็ได้แบบอาวุธระดับ พื้นฐานเนาะผมใช้ว่าระดับพื้นฐานเนาะก็คือระดับทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถจะทำที่ไหนก็ได้เราต้องมาทำที่ชั้นสี่สิบแปดเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับมันไม่ขึ้นอาวุธให้ผมทำเห็นไหม อาวุธบอสที่ผมมีอ่ะไม่ขึ้นเห็นปะขึ้นแต่อาวุธธรรมดาเห็นไหม อ่าส่วนการถอดหินนะครับก็รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากครับถอดได้เลยหินไม่หายเนาะหินอยู่เหมือนเดิมถอดได้เลยนะครับหินอยู่เหมือนเดิม หินอยู่เหมือนเดิมนะครับ หินอยู่เหมือนเดิมไม่มีไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม อ่ะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะครับเบื้องต้น อี พี แรกเราพูดถึงการเปิด แล้วก็การปลดล็อกไปแล้วนะครับผม สำหรับ อี พี ต่อไปเราจะมาพูดถึงในเรื่องเอ่อ การระบบการสร้างหินนะครับว่าหินสร้างจากไหนตีจากตัวอะไรแล้ว เอาไป โอกาสเสี่ยงที่จะได้ แบบไหนแบบไหนมันดีมันคุ้มกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมขอรวบรวมข้อมูลก่อนเนาะถ้าครบแล้วเดี๋ยวจะมาทำ อี พี ต่อไปให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมมาดูไลฟ์สดนะครับมีจะแทบจะทุกวันนะถ้าผมไม่ติดงานแล้วก็หลับไปก่อนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้เนาะมีปัญหาสงสัยด้านไหนทักมาที่เพจหรือทักมาหรือว่าเข้ามาในกลุ่มไลน์มาถามกูรูกูรูกูรู้ทุกคนได้เลยนะครับผม ทุกคนรู้แล้วก็พร้อมที่จะช่วยกันเนาะเกมสังคมเกมจะดีถ้าเรามีเพื่อนเล่นด้วยกันนะครับโอเควันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย